สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้สภาพสวยค่ะ ลูกค้าเป็นรถไล่เดิมๆนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ สภาพสวยเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีเป็นผานเจ็ดตาช้างให้อีกหนึ่งพวงนะคะ ตัวนี้รับประกันว่าขายไวแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถสวยแล้วก็สภาพเดิมแบบนี้ลูกค้าสั่งไว้เยอะมากๆนะคะ ใครที่ต้องการนะคะ รีบจับจองกันเลยสำหรับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ เก้าสิบห้า แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ ลูกค้า มาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ลูกค้าดูสีเลสนะคะ นี่ค่ะ สายนะคะยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ หัวน็อตนะคะ เป็นสีทองคู่ตัวเลยนะคะสำหรับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ สภาพสวยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานไม่เยอะนะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ แปดร้อยสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสภาพดีมากๆนะคะ รถไม่ช้ำเลยตัวนี้ นี่ค่ะ มาดูห้องเกียร์นะคะ สภาพห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เกียร์นะคะ กล่องเกียร์สภาพสวยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุด หลังคานะคะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ตัวนี้เป็นยางสวยนะคะ ยางคู่ตัวเลย นี่ค่ะ ยางหน้านะคะ ดอกเต็มนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ยางหลังก็ดอกเต็มเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นยางโอตานินะคะ คู่ตัวรถนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวย เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานไม่เยอะนะคะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ตามแขนยกนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยนะคะ พร้อมใช้เลย เป็นรถที่ไม่ได้ปั่นนะคะ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะสำหรับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ค่ะ มาพร้อมผานเจ็ดตาช้างนะคะ ใบเต็ม โครงสวยนะคะ เป็นของคูโบต้าโดยตรง นี่ค่ะ สำหรับคันนี้ป้ายทะเบียนค่ะ ตคห้าแปดแปด สุพรรณบุรีนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถสั่งจองกันได้เลยนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลย รถมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะสำหรับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ค่ะ สภาพยางดีทั้งสี่เส้นค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถสภาพสวยเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะสำหรับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมจะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าสนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าท่านไหนที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหา เอ็ม เก้าห้า อยู่ ฝากแนะนำกันด้วยนะคะ ทางร้านมีค่าแนะนำให้ด้วย คันละ ห้าพัน บาทค่ะ อยู่ไกลก็ซื้อรถได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้าน มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ โทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันค่ะ เครื่องแน่นนะคะ ไฮดรอลิกดีมากๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยตัวนี้